โอ้แม่เจ้าจัดให้อีกแล้วครับ กับร้านหทัยนะครับ กับเจ้าคัน Limited Edition ครับ เจ้า G-Max Tomana นะครับ ให้ดูด้ามตัวนี้โคตรหล่อนะครับ เป็นตัวพิเศษครับ ด้ามเต็มลายทหารนะครับ ใส่ตูดแฉกให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จัดถ่วงน้ำหนักมาให้อย่างดีครับ ไม่ว่าจะเป็นสายลอยอินทรีสายตกหน้าดิน สาย jigging นะครับ ได้หมดครบจบในคันเดียวนะครับ สายตกปลาบึกปลาสวายครับ ที่ต้องการด้ามเต็มๆหล่อๆครับ จัดตัวนี้ได้เลยครับ มีเข้ามาเฉพาะคันเบสนะครับ สีดำและสีแดงครับ PE 13กับ PE 24เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ร้านหทัยจัดให้ครับ ใช้ blank ตัวเวอร์ชั่นแรกเลยนะครับ ตัวที่ถึกที่สุดทนที่สุดนะครับ ที่ทุกคนแบบเรียกร้องบอก พี่จัดให้ผมหน่อย ไอ้ blank ตัวนี้นี่แม่งโคตรถึกโคตรทนนะครับ อัดยังไงก็ไม่หัก งัดยังไงก็ไม่หักนะครับ กับเจ้า G-Max Tomana ครับ TORZITE เวอร์ชั่นแรกนะครับ blank ที่โคตรเหนียวการันตีเรื่องความเหนียวความทนครับนะ ใส่ resist แต่งมาให้เหมือนเดิม โคตรเดือด โคตรเดือด resist แต่งสวยๆเลยครับ โอ้โห มาพร้อมกับด้ามทหารแบบเต็มนะครับ เอาใจ วัยรุ่นนะครับนะใส่ตูดแฉกให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับทำการถ่วงน้ำหนักมาให้เป็นอย่างดีนะครับ มีเข้ามาเฉพาะคันเบสนะครับ มีเข้ามาเฉพาะคันเบสนะครับ ดีไซน์สวยมาก ดีไซน์สวยมาก น้ำหนักก็ อาจจะเรียกว่าเบาก็ไม่ได้ เพราะตัวนี้นะครับทำการถ่วงน้ำหนักท้ายมาให้นะครับ เพื่อให้เกิด balance คันเวลาใช้งานนะครับ blank ก็จะเป็น full solid carbon แท้ 100%ทั้งเส้นนะครับ ใส่ไกด์วนมาให้เรียบร้อย ตัวนี้ต้องพูดนิดนึงนะครับ เพราะว่าลูกค้าที่ซื้อคันเบสไปหลายคนเนี่ย โทรกลับมาที่ร้านครับ บอกพี่ไม่เช็คของให้ผมเลยเหรอ ส่งมาได้ยังไงคันไกด์เบี้ยวขนาดนี้ มันคือไกด์วนนะครับพี่ฟังให้จบนะครับ มันเป็นไกด์วนรอบคันนะครับ มันเป็นไกด์วนรอบคัน เห็นไหม ไกด์มันจะวนรอบคันนะครับ ฉะนั้นได้รับสินค้าแล้วไม่ต้องโทรมาวีนที่ร้านนะครับ ไม่ต้องโทรมาวีนที่ร้านนะครับ มีเข้ามาเฉพาะคันเบสนะครับ สั่งพิเศษมาเฉพาะคันเบสนะครับPE 13กับ PE 24เหมือนเดิมนะครับ ได้เข้ามาสีละ 40 คันเท่านั้นนะครับ ได้เข้ามาสีละ 40 คันเท่านั้นนะครับ ความจริงต้องขาย 1,290 บาท นะครับ 1,290 บาทนะครับ แต่เนื่องจากแอดมินร้องขอนะครับ แอดมินบอกพี่จัดโปรปีใหม่ให้หน่อย จัดโปรปีใหม่ให้หน่อยเผื่อบางคนเขาจะได้ซื้อกลับบ้านไปแบบหล่อๆเท่ๆนะครับ จัดให้นะครับ แค่ช่วงนี้เท่านั้นนะครับล็อตนี้ล็อตเดียวนะครับล็อตต่อไปผมขอขาย 1,290 บาทนะครับล็อตนี้ผมจัดให้ไม่เอากำไรนะครับ ไม่เอาครับกำไรนะครับ เรียกได้ว่าให้ไปใช้งานครับ 990 บาทครับ 990 บาทเท่านั้นครับ กับเจ้า G-Max Tomana TORZITE นะครับ ใครที่มองหา blank ตัวเวอร์ชั่นแรกนะครับ ที่โคตรถึกโคตรทนนะครับ โคตรถึกโคตรทนตัวสร้างตำนานให้กับ G-Max นะครับ ก็จัดตัวนี้ได้เลยนะครับ ใส่ resist แต่งให้นะครับ ด้ามโคตรหล่อผมบอกได้เลยว่าด้ามหล่อมากหล่อจัดๆเลยนะครับ ลายทหารตูดแฉกเรียกได้ว่าบิ้วมาพร้อมใช้งานนะครับ บิ้วมาพร้อมใช้งานนะ เอาไปปักข้างเรือได้เลยครับ ใครที่เป็นสายลอยอินทรีนะครับลอยอินทรีตกหน้าดินนะครับ ใช้คันนี้ได้เลยครับ เรียกได้ว่าออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานโดยเฉพาะนะครับ 1,290 ไม่ขายครับ ไม่เอาแล้วกำไรนะครับ จัดให้โปรปีใหม่ครับ 990 บาทครับ ค่าส่งเหมาเหมา 200 บาทนะครับ 1 ท่อใส่ได้ 2 คันนะครับ 1 ท่อใส่ได้ 2 คัน เท่ากับค่าส่งตกคันละ100เดียวนะใครที่มองหาอยู่นะ ผมแนะนำเลยครับ สวยมากสวยมากนะครับ ความเหนียวไม่ต้องพูดถึงนะครับ ความเหนียวไม่ต้องพูดถึงนะเอาเดี๋ยวดูสเปคกันนิดนึงนะครับ คันยาว6ฟุต3ท่อนเดียวนะครับ6ฟุต3ท่อนเดียว weight อยู่ที่ PE 13 ใช้เหยื่อเริ่มต้น 30ถึง150 กรัมนะครับ PE 24 ก็ความยาวเดียวกันนะครับ6ฟุต3ท่อนเดียวนะครับ ใช้เหยื่อเริ่มต้น 80ถึง250 กรัมนะครับ จัดให้ล็อตนี้ล็อตเดียวเท่านั้นนะครับ โปร 990 บาทครับ 990 บาท ค่าส่ง 200 บาททั่วประเทศไทยนะครับ ความจริงแค่ออปชั่นชุดตรงชุดแต่งนี่ก็เกินราคาคันเบ็ดแล้วนะใครสนใจนะครับ ทัก inbox เพจด่วนๆนะครับ ช้าหมดอดนะครับผม มีมาแค่สีละ 40 นะครับ มีมาแค่สีละ 40 โอเค ไปแล้วนะครับ